อ๋อไม่รู้ว่าแบบหมดสติ หมดสติเออ ไปนะ เฮ้ยเออ โอ้ ไหนเนี่ย Anime Tower ครับ มาเดี๋ยวข้ามได้เลย วางไปเลย โอ้ ไปตัวที่สอง นิน ไม่ชื่อตัวอะไรผมก็ไม่รู้แต่เรียกตามเนี่ยนินจาผู้ทรงพลังสูง คลิกชื่อบุคคลใด เพื่อดึงมาหาตัวเอง ผมจะลองดู โอ้ย โอ้โหโดน เป็นพลัง ดึง บุคคลเข้ามาหาตัวเองความสามารถ นี่ สามารถเก็บดึงได้ อันนี้ถ้าผมได้จะไม่ผิดมา น่าจะให้เลย สำหรับมือใหม่เขาน่าจะให้มาแล้ว ประมาณนี้ ตัวต่อไป ในตัวต่อไป ไปต่อไป รอคู่ดาว เท่าไหร่ผมเล่นบอท จากทีนี้อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ความสามารถเขาคือกระโดดสูง นี่กด V เพื่อกระโดดชุบนี่ครับ รถสูงอย่างเดียว โอ้จบแล้ว ได้โอ้ย ตรงนี้ได้ จะลองดูละ ปุ๊บ ชุบกระโดดสูงนี่ ว่าตกด้วยแหละไหม ชอบ ชุบชุบโอ้ย เออ อย่าตกอย่าตกโอ้โห ต่อจะตก มันเป็นตัวต่อไป เฮ้ยโอ้ เกือบละ ตัวต่อไป ตัวนินจาทราย ชื่ออะไรผมก็ไม่รู้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมร่วงเอ้า ความสามารถของตัวนี้คือสร้างเป็นสะพานทราย สะพานทราย เช่นตรงนี้ละ โอ้ อะไรอ่ะ วิฟูดาว อ่า ที่กับร่างกายชึบนี่ เอา โอ้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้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 โห อะไรวะเนี่ย ผ่านทาง จะ วัน ไซตามะโอ้เลยแต่ผมไม่เคยดูว่า สามารถปล่อยพลังลมมหาศาล จะลองเอาตรงนี้ดูละ นี่ไปเลยนี่ตก ทางสาย นี่ ปล่อยที่ปิวอ่ะ เลยตัวนี้ อันนี้จำไม่ผิดก็น่าจะ นี่ จำไม่ได้ โอ้ย ผมไม่ได้ว่ามันชนะเท่าไหร่ก็ผมก็เหลือละ ตัวต่อไป ตัวอะไรก็ไม่รู้ สามารถสร้างกำแพง เป็น ไอ้ที่มีราคา เชือก โอ้ย ถึงเวลาเอา เฮ้ยไอ้ที่อะไรวะ กำแพงดินนี่ ก็ไม่ค่อยมีอะไร เน้นกำแพง ชึบชึบชึบ ชึบชึบ น่าจะมีทางมานะ ไม่มีสร้างไม่ได้ แต่ผมจะมาตัวที่ผมมีนะตัวที่ผมมีจะ ปล่อยเพราะว่า มันต้องมีเงื่อนไขอะไร ประมาณนี้ ไปตัวถัดไปกันดีกว่า อันนี้เป็นเปลี่ยนอะไร อันนี้น่าจะ ต้องเข้ากลุ่ม ของแมปเนี่ย ถึงจะได้ปลดล็อกอันนี้ แลกเปลี่ยนคือ แลกที่กันสลับกัน ประมาณนั้น ต่อไปนี้เหมาะ PVP น่าต้องเติม อันนี้ทำให้บุคคลนั้นหยุดการเคลื่อนที่เอา ทำให้บุคคล เคลื่อนที่โอ้ย เข้าแล้ว เพิ่มความสามารถ ของไอโฟนครับ เช่นตัวนี้ พลังเวทอะไรใครก็ไม่รู้ อุ้ย ใช้กับตัว ใช้กับตัวอย่าง ทำให้คนหยุดนี่มันจะเดินไม่ได้เลย ความสามารถคือหยุด ไออันนี้ตัวนี้ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้แหละ ใช้ความเร็ว E กด F เอาความเร็วนี้สามสกิลของเขา ปุ๊บ เร็วใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เร็ว เป็นอิสึ นี่ ใช้ดิ เพื่อนไม่ใช้อ่ะ ใช้ดิ ใช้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  นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาอะไรวะติดผัก ตัวนี้ก็พอแล้วเนี่ย อันนี้ถ้าจะไม่คือไฟแล้วก็ปิว ก็ใช้ด้วย โอ้ย กระทืบแล้วก็บินหายไปไหนเอา ตอนนี้ กระทืบโอ้ย อันนี้เป็นนินจาต้องเชิญเพื่อนเข้ามาในแมป เชิญเพื่อนปุ่มตรงนี้เพื่อเชิญ แล้วก็เชิญ เชิญเนี่ย เมื่อเขาเข้ามาเขาจะได้ เทรนเนอร์ตรงนี้ อันนี้นะ
時は動き始めた。
สกิลของเขาคือสร้างเป็นไม้ เพื่อยกสูงขึ้นไป เช่นนั้นนะ ไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปเป็น ยาก รู้จักบินได้ ผมไม่ค่อยชอบอะไร บินเหมือนไม่บินครับผมจบแล้ว บินเหมือนไม่บินเนี่ยโอ้โหเฮ้ยไปก็ได้ ไปที่ลองไป สามารถบิน3 วิได้มั้ง3 วิได้สิ เฮ้ย เอา บิน บินได้อย่างนี้นะ เราใช้รอบ โอ้ย อ่าฮะ อ้าว ไม่โดนหรอก วันนี้ใช้ความสามารถของทุกตัวละครแต่แบบสุ่ม จะได้ไม่ซ้ำกันตัวละคร เนี่ยคือใช้อันนี้วาร์ป จะใช้ของพลังไอ้ตัวนี้มา อ๋อนั่นเหรอ แล้ววันนี้จะใช้แบบสุ่ม อันนี้ไปดวงใหม่ก็ได้ เฮ้ยกระโดดสูงอันนี้ ขึ้นได้หรอ ขึ้นไม่ได้โอ้เกินเอ้ยขึ้นนี้ก็ได้ โอ้ย บางครั้งก็ได้พลังแค่เฟรมนะ ส่วนใหญ่จะได้พลังอันนั้น นี่กระโดดข้ามไปเลย อันนี้ มาไปตัวต่อไปเลย อะไรอ่ะ หลอกพวกคน อ๋อทำให้พวกคนแบบหมดสติเนี่ยหมดสติเออเออแต่มันใครสน อะไรนะ เฮ้ยเออ โอ้ ไปตัวต่อไปกันดีกว่านะ ชึบ ตัวนี้ตัวโทเบิล ความสามารถเมื่อแปลงร่างจะวิ่งไวขึ้นและทำ รอบๆเขาจะ ทุกคนจะเป็นลมหมดเลยเมื่อผ่านจุดจุดลงมา นี่ประมาณนี้ ป่ะ แปลงร่างทำไม เชื่อได้ไหมเป็นลมอ่ะนี่ เพราะผมแปลงร่างแล้วคนเป็นลม อย่า ก็เดี๋ยวไม่แค่หาเจอ โอ้ย เดินมาแล้ว มันเปิดตัวอื่นกันดีกว่า ตัวต่อไป เอาไปมันชื่ออะไรไม่ไป นี่ เมื่อผ่านทุกคนจะโดนไฟฟ้าช็อตจะหยุดนิ่งประมาณไม่รู้กี่นาที เนี่ยหยุดนิ่งเลย นะหยุดนิ่งหยุดนิ่ง พร้อมกับวิ่งเร็วด้วย ลืมบอก ไป นี่เร็วนะแต่เร็วไม่เท่า เซนิสึเซนิสึหน้าเร็ว สึหน้าเร็วแต่อันนี้มันทำให้ช็อตรอบข้าง โอ้ยลง อ่ะไปตัวต่อไปจ้ะ อันนี้อะไรบังคับให้ทุกคนอยู่นิ่ง นะกด F บอก นะฮะ โอ้ อ๋ออยู่นิ่งจริงเนี่ยแล้วคนรอบๆอยู่นิ่ง เนี่ยนะ ลองดู ไม่ค่อยโหดแล้วตัวไหน อ่ะครั้งสอง เดี๋ยวใช้ดู ความจาก10 นาที เฮ้ยแล้วผมก็โดดเอื้อ
時は動き始め
แล้วก็ไปเดี๋ยว
スタープラチナザワールド。
เอาน้ำแข็ง
オラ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 。
นกแบบ ไม่ค่อยไม่ใช่
時は動き始めた。
โอ้ ใช้แข็งนานอยู่นะ นานเลยแหละ ไป นั่น เราไป ตัวต่อไป ตัวอะไรวะนี่ตัวนี้ สามารถดูด คนรอบๆนะ นี่ดูด
時は動き始めた。
คนแล้วก็ปล่อย แบบโดนทุกคนอ่ะเนี่ย โดนหมู่ไปเลย นี่สะบัดสะบัด สะบัดสะบัดให้หมด โอ้ม นี่ ประมาณนี้
時は動き始めた。
ประมาณนี้ดูนะ ก็คิริโตะเนี่ย เหนือใช้ดู ไม่ สับ กันเองอ่ะ เป็นการสับ แบบวงกว้างด้วยโดนหลายคน
時は動き始めた。
วันนี้ผมชอบอันดับสองอ่ะ ว่าชอบสุดอ่ะ
時は動き始めた。
ที่สับ เออโอ้ย
時は動き始めた。
โจ เพื่อนที่โดนเอา ใช้ดูแล้วใช้กับโจ อะไรวะ ไม่นะนี่มันตอนนี้
時は動き始めた。
แต่ว่าโกโจ ไม่เขาเล่นโกโจ เนี่ย ลองใช้กับคาเม
時は動き始めた。
เอาเขาเล่น นี่ ไปอย่างรัว
時は動き始めた。
ๆหายละไม่เราไปลงมาละ ใช้ไปอีกรอบละ เดี๋ยวอาจจะไป ไปอ่ะ เชิญตัวอุ้ย ตรงนี้เลย โอ้ย ไม่ทันได้ดูเลย
時は動き始めた。
時は動き始めた。
รอก่อน โอ้ยเดี๋ยว
時は動き始めた。時は動き始めた。
ว่า เปลี่ยนออกมาครับ
時は動き始めた。
อันนี้ อ๋อลูฟี่ได้นะลูฟี่ลูฟี่ โอ้ย นี่ กดที่ตัวละคร โอ้ยแต่ตก ต่อยนี่แล้วผมก็กระโดด เออ ไอ้เหี้ยใช่ มันอย่างยืด โอ้ยอ่ะ ไปว่ามัน อย่างยืดชุบ ไอ้แค่กันให้ไม่ได้ อ่า นี่โดน ปั๊บ ตัวต่อไปก็คือตัวนักบอลแต่ผมน่าชอบตัวนี้ เนี่ยเตะแล้วก็ มันโดดชิ่งไป แล้วเตะโดดก็ โอเคนี่ล้มล้มล้มเลย นะครับผมนะไปตัวต่อไปดีกว่า อันนี้ตัวเนี้ยตัวที่มาใหม่ เป็นการสลับกันเองภายในวง กันเอง เนี่ยเดี๋ยวคนนี้จะหาย อุ้ย เนี่ยคนนี้จะสลับเลยนะนี่ นี่ขึ้นมาแทน มาสลับแบบใหม่ เดี๋ยว เพราะว่า สลับแล้วสลับจะนี่จับ มาเนี่ย จากเมื่อกี้อยู่ด้านบน นะโอเคครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้ยเฮ้ย โอ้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 โห